พบกับ Toyota Fortuner นะคะ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พบกันอีกแล้วกับนุ่นนะคะ วันนี้มีรถครอบครัวนะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งเนาะอันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่นะคะเพิ่งคลีนทำความสะอาดเลยนะคะ ก็เป็นตัวรถนะคะ เป็นตัวสีเทาเนาะคันนี้นะคะ ก็สีสีสวยมากเลยนะคะ แล้วก็แต่งมาแล้วด้วยนะคะแม็กแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็วันนี้เรามาดูเจ้า Toyota Fortuner คันนี้เลยนะคะ เป็นเครื่อง สองพันเจ็ดร้อย นะคะ เป็นตัว V เนาะตัวรถนะคะ ก็จะเป็นสีเทานะคะ นี่อย่างนี้เลย นะคะคันนี้นะคะก็เป็น Fortuner เนาะสไตล์ Fortuner นะคะ อันนี้เป็นกระจกมองมุมเนาะนี่เป็นตัวไฟนะคะ แล้วก็ด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ของ Toyota ด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ มีสเกิร์ตมาด้วยนะคะคันนี้สเกิร์ตรอบคันเลยอ่ะแล้วก็ตัวแม็กด้านข้างนะคะเอ่อคันนี้นะคะเป็นขอบยาง สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็มีแม็ก เปลี่ยนแม็กมาแล้วนะคะ เป็นแม็กสีดำเนาะนี่ สองจุดเจ็ด นะคะ กระจกนะคะ กระจกพับไฟฟ้านะคะ สามารถกดพับไฟฟ้าได้เนาะแล้วก็ด้ามจับประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมเนาะ กันรอยเล็บนะคะ แล้วก็ด้านข้างรถนะคะ มีเป็นกันชนข้างหรือว่าบันไดนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างสูงนิดนึงอ่ะมาดูด้านท้ายกันบ้างว่ามีอะไรบ้างนะคะ ด้านท้ายของเขานะคะก็ มีสปอยเลอร์สปอยเลอร์สปอยเลอร์หลังมาด้วยนะคะ แล้วก็ไฟดวงที่สามเนาะ สามารถกดเปิดฝาท้ายได้นะคะนี่ แล้วก็สามารถบรรทุกของได้เยอะมากนะคะ ภายในกว้างขวาง ถ้าอยากจะบรรทุกของเนาะก็สามารถกดพับเบาะด้านหน้าได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวอะไหล่แม่แรงนะคะ อยู่ครบนะคะคันนี้แล้วก็มีเซ็นเซอร์คู่ท้ายมาด้วยนะคะ ตรงนี้หนึ่งจุด ตรงนี้หนึ่งจุดเนาะ นี่สวยงามมากๆกันเลยนะคะ Fortuner นะซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นรถที่ใหญ่ ใช้งานคุ้มแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในรถกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าด้านในตัวรถของเขาเนี่ยเป็นไงบ้าง อันนี้บอกเลยว่าคลีนทำความสะอาดมาแล้วนะคะ นี่ เบาะนะคะก็จะเป็นสีเบจนะคะ แล้วก็มีข้างๆประตูนะมีเป็นลายไม้นะคะ ตกแต่งเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีที่ใส่กรงใส่แก้วน้ำครบเลย แล้วก็ตัวเออเนี่ยมีตี้ <laughs> มีตี้ <laughs> มีตี้ว่าสันมีเอ่อเป็น ชั้นวางพนักพนักมือเนาะใช่ไหมเขาเรียกพนักมือเนาะพี่ตะก้อง <laughs> นะคะ นี่วางได้นะคะ นั่งรถไม่เมื่อยอะไรเงี้ย แล้วก็กว้างมากนะคะ กว้างมาก บอกเลยใครได้ไปคันนี้คือคุ้มมาก นะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้าง เป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ นั่งได้เจ็ดคนเนาะเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วว่ามันกว้างแค่ไหนอ่ะนี่ส่วนของผู้คนขับผู้คนขับ <laughs> นะคะ ก็นี่เป็นสีนี้เลยนะคะคอนโซลของเขานะคะ ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาล น้ำตาลอ่อนเนาะ ตัดกับตัวบงตัวเบาะนะคะ ก็คือออปชันใหม่มากนะคะ อันนี้ก็คือเจ้าของเดิมค่อนข้างที่จะใช้น้อยนะคะ รถเนี่ยคือสะอาดมากนะคะ เดิมๆของเขาเบาะก็ไม่ช้ำเลยนี่ เป็นลายไม้นะคะ ตกแต่งเนาะ ประตูก็คือสามารถควบคุมเป็นไฟฟ้าได้เลยอ่ะอันนี้นะคะเบาะเป็นไฟฟ้านะคะ เลื่อนขึ้นลงไฟฟ้าเดี๋ยวนุ่นขึ้นไปเลื่อนให้ดู ตัวนี้นะคะเป็นการเเลื่อนขึ้นข้างหน้า หรือว่าเลื่อนขึ้นข้างข้างข้างหลังนะคะนี่ปรับระดับเบาะนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวพนักพิง พนักพิงด้านหลังนี้ ว่าเราอยากให้เอนสักประมาณไหน อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัว ด้านในของเขานะคะนี่ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบเอ่อ power นะคะ แล้วก็เป็นแบบ multifunction ด้วยนะคะ นี่สามารถควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลย แล้วก็นี่กุญแจของเขานะคะ เป็นกุญแจรีโมทเนาะ ก็มีสัญลักษณ์ของ Toyota นะคะนี่ ค่ะตาดาเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู เครื่อง สองพันเจ็ดร้อย นะคันนี้ โอ้เป็นไงคะเพื่อนๆนี่นะคะ ก็คือยังหนึบอยู่ใหม่อยู่นะคะ เครื่องก็คือทรงพลังอยู่นะคะ แล้วก็มากันที่ตัวคอนโซลบ้าง คอนโซลของเขานะคะนี่ก็ถูกตกแต่งด้วยลายไม้ ลายไม้เช่นกันนะคะ นี่เพื่อให้ดูหรูขึ้นนะคะ ดูรับกับตัวรถที่เป็น รถครอบครัวมากยิ่งขึ้นนะคะ คันนี้นะคะก็รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็แผ่น ซี ดี ได้นะคะ แล้วก็แอร์ แอร์ของเขานะคะ ปรับขึ้นลงตรงนี้เลย นี่ พัดลมแอร์นะคะ ประมาณนี้อุณหภูมินะคะ ปรับตรงนี้ได้เลย อยากให้โดนตัวช่วงไหนนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ ชั้นวางของนะ นี่ชั้นวางของ แล้วก็ตรงนี้เป็นชั้นวางแก้วน้ำนะคะ อ่ะ คันนี้ลืมบอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เพื่อนๆ นี่ เกียร์นะคะ ก็เป็นขั้นบันไดนะคะ สไตล์โตโยต้าเลยนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ headroom ของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟนะคะ อันนี้สามารถเปิดไฟได้นะคะ นี่ นะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นชั้นใส่แว่นนะคะ แว่นตานะคะ สามารถใส่แว่นได้นะคะ อ่า ประมาณนี้ ด้านหลังก็มีไฟให้นะคะ แล้วก็ตัวอันนี้เป็นที่กันแดดนะคะ นี่มีครบเลยนะคะ อันนี้มีกระจกด้วยนะคะ เผื่อคนข้างๆอยากจะส่องกระจก <laughs> ประมาณนี้นะคะ สวยน่าใช้แล้วก็ถือว่าคันนี้ครบมากๆเลย ภายในกว้างนะคะ แนะนำเนาะ อ่ะ ขอ present กระจกนิดนึงนะคะ เมื่อกี้บอกว่ากระจกพับไฟฟ้านะคะ นี่ พับไฟฟ้า สามารถปรับระดับขึ้นลงซ้ายขวาได้นะคะ แล้วก็แผงควบคุมด้านข้างนะคะ นี่ขึ้นลงออโต้นะคะ นี่กดนี้ ก็คันนี้ติดฟิล์มมาแล้วนะคะ เพื่อนๆเป็นฟิล์มสีดำเนาะ ไม่ร้อนแน่นอน ก็จะประมาณนี้นะคะ ออปชันเขานะคะ คือเน้นใช้ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกนะคะ เน้นใช้ง่ายแล้วก็สะดวกเนาะ คันนี้นะคะเป็นโตโยต้านะคะ Fortuner สองจุด เจ็ด วี นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบนะคะ สองพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ บอกเลยว่าเครื่องใหญ่นะคะ แล้วก็รถเนี่ย ตัวรถเนี่ยยังยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ก็คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยยังใหม่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ได้ไปก็คือว่าพร้อมใช้งานเลยนะคะ ใครที่อยากจะซื้อสดนะคะ ก็เข้ามาดูรถตัวจริง ลองรถตัวจริงก่อนได้นะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ถ้าใครบอกว่าโอ๊ยพี่สะดวกจัดไฟแนนซ์ได้ไหม ได้นะคะ มีธนาคารนะคะ รองรับครบทุกแบรนด์เลยนะคะ ใครที่อยากจัดไฟแนนซ์ก็เข้ามาได้เลย เรามีดำเนินการนะคะ ฟรีขั้นตอนการดำเนินการทุกอย่างเลย แล้วก็ถ้าไม่สะดวกมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งให้ด้วย สะดวกไหมคะ สะดวกมากนะคะ แล้วก็สำคัญนะคะสำหรับใครนะคะที่ ดูคลิปนี้ผ่าน YouTube เนาะ แล้วก็อยากจะรับส่วนลดพิเศษ นุ่นบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ รถโฟกัสของเรานะคะ จัดโปรโมชั่นส่วนลด สามหมื่น บาทนะคะ สามหมื่น บาท สำหรับคนที่ดูอยู่นะคะ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอได้เลยว่าส่วนลด สามหมื่น บาท รถสวยๆเนี่ย เดี๋ยวจะไม่ทัน ไม่ทันเอานะคะ แจกให้เลยส่วนลด สามหมื่น นะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากดูรถแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวนุ่นจะ คัดมาให้อีกเช่นเคย เอาใจลูกค้ามากเลยช่องเราเนี่ยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีให้บริการสองสาขานะคะ เป็นรถโฟกัสสาขาตรงข้ามโลตัสจังหวัดลพบุรี แล้วก็รถโฟกัสนะคะ สาขาวงวง รถโฟกัสสาขาวงเวียนกรมประชานะคะ ก็คือเข้ามาดูรถได้นะคะ เปิดให้บริการทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดราชการ แล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ออกรถกับโฟกัสง่ายนิดเดียวค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย